น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง การนอนสวดมนต์ภาวนาจะได้บุญหรือไม่ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การนอนสวดมนต์ภาวนาจะได้บุญหรือไม่ เชื่อว่าบางท่านอาจจะไม่มีเวลาสวดมนต์ ไม่มีเวลาภาวนา ไม่มีเวลาปฏิบัติ จึงใช้เวลานอนมาสวดมนต์ภาวนาและปฏิบัติ บางท่านก็อาจจะภาวนาจนหลับไป ลองมารับฟังดูนะคะว่าการนอนสวดมนต์ภาวนาจะได้บุญหรือไม่ หลวงพ่อสอนไว้ทุกท่านทำได้แน่นอน การสวดมนต์หรือแม้แต่การนั่งสมาธิเจริญภาวนา เราอาจจะรู้สึกว่ายาก เหนื่อย และไม่ค่อยมีเวลาทำ หรือทำก็ท้อแท้ ใหม่ๆทำได้กำลังใจมี แต่นานไปก็ลดลงไป ต้องกลับมาเริ่มใหม่ การจะปฏิบัติสวดมนต์และภาวนาให้ได้ผลก้าวหน้า เห็นผลได้จริงกับชีวิต หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านตอบปัญหาธรรมเรื่อง ไม่มีเวลาทำสมาธิจะทำอย่างไรดี หลวงพ่อคะ หนูไม่ค่อยมีเวลาจะทำสมาธิค่ะ หลวงพ่อตอบว่า คนที่ไม่มีเวลาไม่มี นอกจากขี้เกียจ ผู้ถามถามว่า ถ้ากลางวันทำงานและกลางคืนก็ติดธุระ บางทีจะนั่งสมาธิลูกก็กวน หลวงพ่อตอบว่าจะไปนั่งทำไม ให้ลูกมันหลับ เวลาเรานอนน่ะ สมาธิทำทั้งนั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้าม ต้องนั่งเสมอไปใช่ไหม จริงๆแล้ว ถ้าเรามีสมาธิก่อนหลับ สักสองนาทีก็พอใจแล้ว สมาธิไม่ต้องการมาก ที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีปุตตะ ดูก่อน สารีบุตร บุคคลใดมีจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่ง ชั่วขณะจิตหนึ่ง เราขอกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน เห็นไหม ก็มัวเอาแต่เรื่องนั่งที่เขาว่า อีตอนนอนนั่นแหละ นอนสบาย หัวถึงหมอนปั๊บ นึกถึงนะโมตัสสะภะคะวะโต นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และภาวนาพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุท หายใจออกนึกว่าโธ หายใจสองฟืด หลับไปเลยใช้ได้ อย่าลืมนะ ตอนที่ภาวนา หลับเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ว่าถ้าจิตไม่ถึงฌาน นี่มันจะไม่หลับ ถ้าจิตถึงฌานปั๊บ มันตัดหลับทันที ทีนี้ถ้าว่าภาวนา หรือว่านะโมอยู่ ถ้ามันหลับเวลานั้น มันจิตถึงฌาน ขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมง เขาถึงว่าทรงฌานนั้นอยู่ระหว่างหลับ ถ้าตายระหว่างนั้นจะไปตามกำลังของฌานทันที เห็นไหม ที่ว่าไม่มีเวลาคนขี้เกียจนะ เวลามันมีใช่ไหม ถ้าให้ดี เวลาตื่นนอนเอาอีกนิด ไม่ต้องลุก ถ้าไม่ปวดอุจจาระ ปัสสาวะ พอตื่นปั๊บ เอาอีกหน่อย จับลมหายใจ หายใจเข้า นึกว่าพุท หายใจออก นึกว่าโธ สองถึงสามครั้ง ก็พอแล้ว จิตไม่นึกถึงใคร แค่นี้ใช้ได้ทุกวัน ขอยืนยันว่าลงนรกไม่ได้ ผู้ถามถามว่า แล้วถ้าจะไปนิพพานล่ะคะ หลวงพ่อตอบว่า ง่ายนิดเดียว แบบนี้ แบบนี้ต้องใช้วิปัสสนาญาณช่วย ก่อนนอนปั๊บ นึกว่าเกิดนี้มันทุกข์ งานทุกอย่างนี้มันเหนื่อย มันเป็นทุกข์ ไอ้การเกิดมีร่างกาย มีทุกอย่างนี้ เราไม่ต้องการอีก ขอไปนิพพานชาตินี้ แล้วภาวนาว่า พุทโธ นี่ง่ายนิดเดียว แล้วก็อย่าคิดว่าใช้เวลาเล็กน้อย ไม่มีผลนะ ถ้าเวลาป่วย ป่วยมากๆ อาการเครียดจะตาย ถึงจะยังไม่ตายก็ตาม แต่ทำท่าจะตาย อารมณ์นี้ทั้งหมดมันจะรวมตัว และจิตจะเป็นสังขารุเปกขายานจะวางเฉย ถ้าถามว่าตำราไหน อาตมาประสบมาแล้ว เพราะเคยตายหลายครั้ง ชิน ถึงวาระนั้นมันวางหมด เฉยๆ ไม่ต้องเอาอะไรไปบังคับมันหรอก มันจะเฉยหมด คนก็เฉย สัตว์ก็เฉย วัตถุธาตุ สมบัติ เฉยหมด ก็คิดว่าแม้ร่างกายมันจะตายจะสนใจอะไร มันเฉย มันเฉยจริงๆ และก็มีหลายคนมีสภาพแบบนี้นะ หลายๆคนมา หายแล้วก็มีภาระยุ่ง เขาเลยบอก แม้มันไม่น่าหายเลย น่าจะป่วยอยู่เรื่อยๆ แล้วตายไปเลยใช่ไหม ไม่ต้องมาก แค่นี้พอ ดีกว่าคนไปนั่งเป็นนานๆ แต่ตอนที่นั่งหลับตาไม่แน่นะ ภาวนาหรือนินทาใครก็ไม่รู้ ถ้าว่าจะเอากันให้ดีจริงๆ ภาวนาให้หลับจะดีมาก ก็ถือว่าเราเป็นผู้ทรงฌานทุกวัน ถ้าถามว่าภาวนาใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าพุทธไม่ทันโท หลับยิ่งดีใหญ่ จิตเข้าถึงฌานเร็ว ไอ้นี่เขาต้องการนะ จิตเข้าถึงฌานเร็วนะ ฉันว่าแล้ว คนที่ไม่มีเวลาคือคนขี้เกียจ ว่าไง เวลามีตั้งเยอะไปใช่ไหม สำคัญที่คุณภาพ ผู้ถามถามว่า หลวงพ่อคะ ถ้าทำแบบหลวงพ่อว่า ก่อนนอนและเวลาตื่นเช้าอย่างเดียวจะได้ไหมคะ หลวงพ่อตอบว่า ก็เหลือแหล่แล้วจริงๆ แล้วมันเหลือแหล่จริงๆนะ คือจิตเวลานั้นให้มันบริสุทธิ์จริงๆใช่ไหม อีกแค่ สองสาม นาทีก็ช่างปะไร และอย่าลืมว่าทุกอย่างที่เราทำได้แล้วจะรวมตัวไม่ไปไหนนี่ มันรวมเลยเข้าไปสะสมตัวเลย ถ้าเรานั่งครึ่งชั่วโมง ดีไม่ดีสมาธิไม่ได้สองนาทีละ เมื่อยบ้าง ปวดบ้าง ตอนภาวนาให้หลับนี่ สมัยก่อนที่ยังฝึกอยู่ ที่หลวงพ่อปานท่านส่งไปหาอาจารย์ต่างๆ ทุกองค์สอนเหมือนกันหมด บอกว่ามันเป็นวิธีที่ได้กำไรมากที่สุด ภาวนาจนหลับนี่นะ และหลับกี่ชั่วโมงเขาถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ และอารมณ์มันจะชิน พอตื่นขึ้นมาปั๊บ ทีนี้การทรงสมาธิเป็นฌานมันจะมีสามชั้น ฌานหนึ่ง ฌานสอง ฌานสาม มีสามอย่าง อย่างหยาบ อย่างกลาง อย่างละเอียด เราจะสังเกตได้เวลาตื่น พอเริ่มตื่นปั๊บ เต็มที่บังคับให้ภาวนา แสดงว่าขณะที่หลับเราเข้าถึงฌานหยาบนะ ทีนี้พอตื่นปั๊บ เราภาวนาเองทันทีเลย โดยไม่ต้องบังคับตื่น รู้สึกตัวเต็มที่นะ อย่างนี้เวลาจะหลับเข้าถึงฌานอย่างกลาง ถ้าว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น มันภาวนาออกมาเลย อันนี้เข้าถึงฌานละเอียด เป็นเครื่องพิจารณา เป็นเครื่องพิสูจน์ ง่ายดี สะดวกดี ได้กำไรมาก สังเกตดู พระที่ได้แล้วท่านสอนไม่ยาก ที่ไปเรียนกับท่านละนะ เหมือนกันหมด ถามว่าหลวงพ่อครับ ทำไมสอนไม่ยากเหมือนตำรา บอกกูไม่ได้ถือตำรามาสอนนี่ว่า กูถือความจริง สมัยก่อนท่านใช้อย่างนี้นะ ตอนยังหนุ่มกูไม่ถือตำรานี่ว่า ตำราอ่านไม่ออก ตาไม่เห็น สอนความจริง หมายถึงว่า สอนที่ท่านได้มาแล้ว ท่านทำได้แล้วใช่ไหม ท่านเข้าใจว่าอะไรมันถูก อะไรมันควร อย่างไหนมีประโยชน์มาก อย่างไหนมีประโยชน์น้อย นั่งทั้งชั่วโมง ไม่ใช่จะมีประโยชน์ทั้งชั่วโมง สังเกตดู เดี๋ยวมึงก็มา กูก็มา แทรกเข้ามาเรื่อย อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์จิต เข้าถึงฌาน หรือไม่ถึงอีตอนหลับ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ความรู้ทั้งหมดที่ตถาคตนำมาสอนไม่ใช่ของใหม่ มันมีแล้วในโลก คือคนที่มีสมาธิอยู่แล้ว สมาธินี่มีทุกคนนะ ฌานนี่มีทุกคน เพราะคนหลับได้ คนไหนหลับได้ คนนั้นมีฌาน ถ้าจิตไม่สงบถึงฌานก็จะไม่หลับ ขณะที่หลับจิตต้องเข้าถึงฌาน ไอ้คำว่าสมาธิคือตั้งใจ เวลานี้เรากินข้าว รู้ว่ากินข้าว นี่เป็นสมาธิจากหนังสือปฏิบัติธรรมเล่มที่เก้า การจะฟังธรรมก่อนนอนก็ดี การภาวนาในขณะที่นอนอยู่ก็ดี ป้องกันอบายภูมิได้ทั้งนั้น ป้องกันเพศภัย อัคคีภัยได้ทั้งนั้น เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น เรียกว่าโยมนั้นเจริญพุทธานุสติอยู่ มันเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง ขณะที่โยมฟังธรรมอยู่ จะเป็นการสื่อสารในทางใดทางหนึ่งก็ตาม เขาเรียกว่าเป็นธรรมานุสติ มีอานิสงส์ทำให้จิตโยมเป็นสมาธิ เป็นฌาน เกิดปัญญาญาณได้ การฟังเสียงสวดมนต์บทใดบทหนึ่ง ที่ทำให้จิตโยมเข้าถึงความสงบ เข้าถึงความดีก็ดี เข้าถึงความเย็นจิต เย็นใจก็ดี ก็มีอานิสงส์ทั้งนั้น แล้วถามว่ามันจะมีเทพเทวามาชุมนุมไหม มีมาชุมนุม แล้วรัศมีในขณะที่โยมเปิดเสียงสวดมนต์ก็ดี เป็นมงคลทั้งนั้น จะมีกระแสธาตุของเทพเทวดาที่เขาชอบฟังเสียงสวดมนต์ จะทำให้สถานที่นั้นมันมีความเย็น มีความสงบ เข้าใจหรือเปล่า ดังนั้นอย่าคิดว่าสิ่งการใดที่เราได้ทำแล้วจะไม่มีอานิสงส์ มีอานิสงส์ทั้งนั้น แม้กระทั่งการทำกรรมชั่วมันก็มีผล บางคนบอกว่านอนฟังธรรมนี่มันเป็นบุญไหม มันมีอานิสงส์ไหม มีอานิสงส์ เพราะในขณะนั้นจิตโยมจดจ่อในการฟังธรรม มันเป็นฌาน ธรรมที่โยมฟังอยู่ในขณะนั้น มันทำให้โยมมีสติ ทำให้เกิดปัญญา มันจึงเรียกว่าเป็นธรรมานุสติอย่างหนึ่ง มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ แม้จิตโยมดับไปตอนนั้น โยมก็ไปเสวยสวรรค์ในวิมาน แต่ถ้าโยมพิจารณาในธรรมทั้งปวง ทำให้โยมเกิดปัญญา ตัดสักกายทิฏฐิ ทำให้จิตโยมตั้งมั่น ไม่มีความลังเลสงสัย มีจิตที่ตั้งมั่นเด็ดเดี่ยว ในการที่จะละอารมณ์ ข้ามอารมณ์ทั้งหลายไปได้ อย่างนี้ย่อมทำให้โยมเข้าถึงการพ้นทุกข์ได้ ดังนั้นขอให้โยม ถ้าเราไม่มีเวลา การฟังธรรม ฟังซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็เกิดประโยชน์ทั้งนั้น เมื่อมันเกิดประโยชน์แล้ว เราต้องลองทำไหมจ๊ะ ต้องลองนั่งไหมจ๊ะ ต้องลองเดินหรือเปล่า มันต้องลองปฏิบัติทั้งนั้น เมื่อฟังธรรมแล้วต้องปฏิบัติ การฟังธรรมแล้วเข้าใจ แล้วยังไม่ลงมือปฏิบัติ มันยังเข้าถึงหรือให้ผลยังไม่ได้ แต่คนที่ปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วเมื่อโยมไปฟังธรรม จะทำให้โยมนั้นแตกฉาน และเข้าใจในธรรมนั้น เมื่อเข้าใจในธรรมนั้น สิ่งที่โยมปฏิบัติ โยมก็จะไม่สงสัย เมื่อไม่สงสัยแล้ว โยมจะเข้าถึงในธรรมนั้นยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างนี้มันมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้น แต่คนที่ยังไม่เคยได้ปฏิบัติ ฟังธรรมอย่างเดียว แล้วไม่ได้ลงมือปฏิบัตินั้น ธรรมนั้นจะเป็นธรรมที่รองรับยังไม่ได้ แต่คนที่ปฏิบัติอยู่ ประพฤติอยู่ แต่ยังมีสงสัยในธรรม แต่เมื่อใดได้สดับ ฟังธรรมจนเข้าใจแล้ว ก็จะไม่สงสัยในการปฏิบัติ แต่จะเร่งมือปฏิบัติมากๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ จึงเรียกว่ามีธรรมเป็นเครื่องรองรับ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ